ในอดีตในช่วงที่ภาวะน้ำมันราคาสูงขึ้น และปัญหาการนำเข้าที่มีผลต่อหลายครัวเรือนในประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมองเห็นว่าต้องทำให้ประเทศไทยผลิตพลังงานใช้เองได้ ดังนั้นพระบิดาแห่งพลังงานของไทยทรงคิดค้นพลังงานทดแทนในที่สวนพระองค์สวนจิตรลดา และนี่คือต้นแบบแห่งการเรียนรู้และทดลองลงมือทำและใช้จริง ในส่วนหนึ่งของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เทศบาลตำบลปลายพญาจังหวัดกระบี่
เราก็ได้นำทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้สำหรับพลังงานทดแทนที่เทศบาลตำบลปลายพระยาดำเนินการอยู่ ก็คือพลังงาน ไบโอดีเซล พลังงานไบโอดีเซลเนี่ยเราใช้น้ำมันที่ใช้แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงแรมใหญ่ ๆ ที่ในตัวเมืองจังหวัดกระบี่เนี่ยเขาให้การสนับสนุน แล้วก็น้ำมันเนี่ยมีคุณภาพสูงมาก น้ำมันที่เราผลิตเนี่ยเราใช้สำหรับรถบรรทุกขยะรถน้ำรถใช้งานของเทศบาล ขณะนี้เราใช้อยู่ซึ่งเป็นการลดรายจ่ายไปได้เยอะมาก เราสามารถประหยัดงบประมาณไปได้เดือนนั้นหลายตังค์พอสมควรนะครับ
ขั้นตอนการทำไบโอดีเซลนั้น คือการนำน้ำมันที่ผ่านการใช้งานแล้ว จากสถานประกอบการต่างๆ เช่น โรงแรมต่างๆ ในจังหวัดกระบี่นำมาผ่านกระบวนการดังนี้คือ 1. การเตรียมน้ำมันก่อนทำปฏิกิริยา 2. การเตรียมสารละลายแอลกอฮอล์ 3. การทำปฏิกิริยา 4. การแยกกลีเซอรีน 5. การล้างสิ่งเจือปนออก 6. การขจัดน้ำออกขั้นสุดท้าย
ครับในฐานะตัวแทนของสำนักงานพลังงานจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับ ร่วมกันประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อให้ลูกหลานเราได้มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนครับ
พระมหากรุณาธิคุณด้านพลังงานและการพึ่งพาตนเอง พึ่งพาสิ่งรอบตัว โดยนำมาปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เพิ่มคุณค่าในตัวของมันเอง จนนำมาซึ่งความสุขและรอยยิ้ม แก่ชาวบ้านตำบลปลายพญา และประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง